เพราะครูน่ารักใจดี ครูสุรันครูเมย์ครูเชา รัก เรารักรักเธอเพราะครูน่ารักใจดี ครูสุรันครูเมย์ครูเชา
จากตัวโน้ตกันก่อน ตัวโน้ตที่เรารู้จักมีตัวโน้ตอะไรบ้าง ดนตรี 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 โดอา โดเรมีฟาซอนมีของรางวัลอันลูกอมหนึ่งเม็ด เออ <laughs> แอปพลิเคชันนี้เขาเรียกว่า suno ai จะเป็นโปรแกรมที่แต่งเพลง แต่งบทเพลงนั่นเองนะคะ มีใครรู้จัก เพลงไหม รู้จักหมดทุกคนเพราะทุกคนฟังเพลงถูกต้องไหมคะ และเรารู้จักตัวโน้ตในเสียงเพลงไหมคะ มีตัวโน้ตอะไรบ้าง เออเอาไปแจกของ ลูกอมหนึ่งเม็ด
มีมีโน้ตอะไรรู้จักโน้ตอะไรครับ
อ่ะ นะคะ โดเรมีฟาซอน เราแบ่งเป็นโต๊ะแล้ว โดเรมีฟาเราจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่ เรารู้จักบทเพลงคร่าวๆถูกต้องไหมคะ วันนี้เราจะแต่งเพลงด้วยประโยคง่ายๆ อ่า ไอประโยคง่ายๆเนี่ยเหมือนเราพูดประจำวันเนี่ย เราสามารถแต่งเป็นบทเพลงได้ ดังนั้นแล้ววันนี้นะคะฐานการเรียนรู้ suno ai เราจะแต่งบทเพลงจากประโยคที่เราคิด
เช็คอินนะครับ โดยครูจะมีชื่อเรื่องนะครับ ให้พวกเรานะครับ ครูจะแบ่งชื่อเรื่องให้พวกเราแต่ละกลุ่มนะครับ ให้เขียนประโยคสั้นๆ ตอนนี้ แต่ละคนจะได้ Post-it คนละหนึ่งแผ่นนะครับอ่า Post-it คนละหนึ่งแผ่นอ่า ขอบทความสั้นๆนะครับ สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับอ่ะกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่นะครับ หลังจากเขียนบทความเสร็จแล้ว ให้เอามาแปะลงใน ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ โดย ให้ปรึกษากันนะครับว่าเราจะ เอาของใครมาแปะก่อนนะครับอ่าให้เรียงข้อความนะครับ เรียงข้อความอ่าสมมติว่าเพื่อนเขียนมาเนาะอ่ะเดี๋ยวครูจะกำหนดชื่อเรื่องให้นะครับ
กลุ่มหนึ่งหัวข้อเป็นการศึกษากศน เราอยากบอกอะไรกับกศนเป็นประโยคหนึ่งประโยค อย่างเช่น วิทยากรน่ารักจังเลยบุยบุยเออ
เขียนเลย
วันนี้มาเรียนมีความสุขจังเลยบุยบุย
เขียนอะไรครับ
ได้หมดกลุ่มสอง กลุ่มสองเป็นเรื่องอะไรนะคุณสุ
อ่ากลุ่มสองเป็นเรื่องของอาชีพครับ
เอ อ
เขียนเลยครับ
อาชีพในฝัน
เขียนแล้วในกลุ่มเนี่ย
อยากบอก
เราอยากเป็นนายของตนเอง
ที่ว่าเอามาเรียงกัน
เอ
หรืออยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับ
อ
อันไหนน่าจะเรียงเป็นหนึ่งสองสามสี่ไม่
อาชีพนะครับ
อาชีพในฝันอยากบอกอะไรกับเจ้านายเกี่ยวกับอาชีพ
คนละประโยคประโยค แล้วหนูสี่คนอ่ะก็ดูว่าประโยคไหนน่าจะเรียงหนึ่งสอง
ในด้านอาชีพเราสามารถพูดได้เลยขอคนละหนึ่งประโยค
กลุ่มนี้
แต่งเพลงใช่ไหม
กลุ่มนี้
เนื้อก็ไป
คนดีในสังคมต้องหน้าตาเป็นยังไง
อ่าคน
สวย น่ารัก เก่ง สดใส เออ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะคะนี่คือโจทย์กลุ่มสามกลุ่มสี่ เราคิดว่าการใช้ดิจิตอลมีประโยชน์หรือข้อจำกัดยังไง เขียนได้หมดเลยเกี่ยวกับเทคโนโลยีโอเคไหมคะเขียนลงในกระดาษ ในกระดาษยัง ในกระดาษอ่ะโอเคอ่ะเขียนลงในกระดาษเขียนลงในกระดาษ อ่ะให้เด็กๆนะคะเรียงลำดับเราคิดว่าข้อความของเพื่อนอันไหนเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่ให้ติดลงมา ใส่ฟิวเจอร์บอร์ดอ่าแชร์แชร์แชร์
มาที่กล่องข้อความนะครับอ่า
ใครเจอกล่องข้อความยังอ่ะเรียงลำดับยังลูกกลุ่มนี้เรียงลำดับเลย
มาตรง create เนาะ มาตรง create อ่ามาตรงนี้ก่อนนะครับ
เออแปะได้เลยมีมีกระดาษแล้วเนาะ
มาตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวครูจะให้พิมพ์แล้วตรงนี้มามาตรงนี้ยังโอเค กลุ่มนี้มายังครับ
แปะแบบนี้ก็ได้นะ แปะอย่างนี้เลย
อ่า
อ่ะเอาอันนี้ครับน้องตาลแบ่งเพื่อนด้วยมา อ่ะ
อ่ะ
เราได้กล่องข้อความแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้พิมพ์ข้อความของเราลงไป
ลองที่
ที่เราเรียงลำดับแล้วอย่างเช่นข้อความแรกของเราเป็นอะไรขยันตื่นเช้า
ใครอยู่หน้านี้แล้วยังครับผมอ่ามาตรงหน้านี้นะครับ ให้พวกเรานะครับให้พวกเราพิมพ์นะครับพิมพ์บทความที่เพื่อนเขียนนะครับ พิมพ์บทความที่เพื่อนเขียนลงไปเลยนะครับอ่าลงมือพิมพ์เลยครับพิมพ์ลงไปเลย เขียนทุกคนนะใครไม่เขียนนะครับ อันนี้เขียนยังครับ โอเคอ่าเขียนทุกคนครับอ่าพิมพ์เลยครับผม
อ่าโอเค เขียนเลยพิมพ์พิมพ์ขยันตื่นเช้าลำดับที่หนึ่งถูกต้องไหมอันที่สองอันที่สามอันที่สี่พิมพ์เลยอ่าเปลี่ยนภาษา อ่าโอเค อ่ากลุ่มอื่น
โอเคอ่ะพิมพ์แล้วครับผม
เดี๋ยวลองพิมพ์นะ
พิมพ์เลย
อ่าคนอื่นช่วยเพื่อนด้วย
โอเคอ่ะพิมพ์อันนี้ได้ยังครับ
อ่ะอันนี้อะไรโลกเรียงแล้วอันไหนอันดับหนึ่ง
อ่าพิมพ์เลยครับผม
อันนี้ใช่ไหม อันไหนอ่ะเรียงดิเรียงดิอันไหนหนึ่งเอออันหนึ่งอันไหนสอง เอออันไหนสองเจล อ่าหนึ่งสองสามสี่โอเคพิมพ์เลยหนึ่ง
อ่าให้พิมพ์ลงไปเลยนะครับในกล่องข้อความนะครับ
ทำงานร้านค้าเสียเวลาชีวิต
กล่องข้อความที่
อ่าโอเคพิมพ์มาพิมพ์
อ่า
พิมพ์พิมพ์
ที่อยู่ ในกล่องข้อความแรกนะครับที่อยู่ในกล่องข้อความแรก อ่าพิมพ์ลงไปเลยครับ
อ่าโอเค ได้ยังได้ไหมลูกค่อยๆจิ้มค่อยๆจิ้มเออผัดกันพิมพ์ก็ได้เปลี่ยนภาษาได้ไหมลูกอ่ะครูเปลี่ยนภาษาให้อ่ะพิมพ์จิ้มเลยจิ้มเลย
อ่า อ่าพิมพ์ลงไปเลย
เออ ได้ยังของเพื่อนพิมพ์เยอะไปก็ตัดทอนบ้างก็ได้นะ
อ่าพิมพ์ลงไปเลย
ถ้าพิมพ์บอก เพื่อนบอกกว่าจะจิ้มหาเจออ่ะช่วยเพื่อนหาเอาช่วยเพื่อนหาเอานี่เอาเอาช่วยเพื่อนหา เฮ้ยเราจะได้หายง่วงไงช่วยเพื่อนหาเออเอา เดี๋ยวได้ไหมลูก ได้ไหมกลุ่มนี้อุ้ยเสร็จแล้วเหรอ โอ้โหสุดยอดมันเขียนสั้นไง
อ่ามีใครพิมพ์เสร็จยัง
อ่าขยันตื่นเช้าเรียนแปดโมงมาหาความรู้นำความรู้ไปเรียนต่อโอ้โห very good ว่ะเห็นไหมจากประโยคนี้เรียงเป็นประโยคได้เลยเห็นไหมเดี๋ยวเราลองดูว่าไอ้ประโยคเนี้ยมันจะเป็นเพลงได้ไหม อ่ะครูโซต่อไปเลย
อ่าพอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับพอเราพิมพ์เสร็จแล้ว
เออ
อ่าเดี๋ยวครูจะ
อ่ะลองดูลองดูลองดู อ่ะได้ไหม
อ่า ครูก็จะพิมพ์นะครับ
ได้ยังโอเคกำลังพิมพ์อยู่นะ
อ่าครูก็จะพิมพ์นะครับพอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมา
โอเค อ่ะช่วยกันพิมพ์ช่วยกันพิมพ์ อ่ะแป๊บนึงพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน
เราเลื่อนได้ไหม
ใครเสร็จแล้วเลือกเลยว่าเราจะเอาแจ๊สเอาสไตล์ folk music ยังไง
อ่า
มีแจ๊สมีคลาสสิกมีลูกทุ่ง เออนั่นแหละสไตล์ music อ่ะลองมาดูเลื่อนลงมาดิ
ครูก็จะกำหนดนะครับอ่าอันนี้ช่องต่อไปจะเป็นการกำหนดนะครับทำนองนะครับหรือแนวนะครับของเพลงนะครับแนวของเพลงนะครับก็คือ
เอาเลือกอะไรนี่จะเอาอะไร ป๊อป
Style for Music นะครับ
เออสไตล์เราจะสไตล์แบบไหนบทเพลงเรา
อ่า หรือเราจะเลือก
หรือเราจะพิมพ์เองก็ได้แจ๊ส
จะมีให้เราเลือกนะครับมีให้เราเลือกข้างล่างนะครับอ่าเราสามารถเลือกเลือกได้นะเราจะสไตล์แบบไหนเอาป๊อปเอาล็อกเอา
เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้
อ่าคลาสสิกเอาแจ๊สนะครับสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ
เออ เอา home เอา big room
หมอลำ
มีอะไร
หมอลำก็มีนะครับหมอลำก็มี
สวิงเออ
ถ้าหมอลำเราเราต้องกำหนดตรงนี้นะครับอ่ากำหนดตรงนี้อ่า
เออหมอลำเราพิมพ์ว่าหมอลำหาภาษาอังกฤษคำว่าหมอลำ
กำหนด อ่า
<laughs> ชื่อฟ้าชื่อเพลงเราจะชื่อเพลงว่าอะไร
อ่า
ชื่อเพลงว่าอะไร
ได้ไหมครับได้ไหม อ่าพอเรากำหนดแล้ว
ใส่เป็นตำบลก็ได้นะลูกเออ
เราลองมา create ดูนะครับ create ดู create ดูได้ไหมอุ้ยได้จริงๆนะครับหมอลำมาจริงๆนะครับ
หมอลำมาแล้วเออ
เนี่ยออกเป็นเพลงแล้ว
อันนี้เดี๋ยว จากเราบอกว่าอ่ะเอาไลน์สักคนหนึ่งลูก add มาแล้วก็ส่งลงไปในกลุ่มพิมพ์ว่าเราตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไรกลุ่มนี้ อ่ะ add ไลน์เอาเอาโทรศัพท์นี้ก็ได้ค่ะ
ฮะ อ่าตอนนี้ครูแต่งเสร็จแล้วนะครับอ่ากลุ่มกลุ่มนี้แต่งเสร็จยัง
เสร็จยังเสร็จยัง เสร็จยัง
อ่าไหนลองลองลองกดเล่นดิกดเล่นเสร็จ
add ไลน์หนึ่งคนก็ได้ เออ ตั้งชื่อกลุ่มด้วยนะกลุ่มอะไร
อ่ามันก็จะเขียนให้เรา อ่ามาแล้วของครูมาแล้วนะเห็นไหมคนที่แสนดีครูมาแล้วนะครับ
เออไปดังๆเลย ไหน
มันขึ้นมาให้ครูสองบทเพลงนะครับ อ่าสองบทเพลงตอนนี้ขึ้นมายัง
ได้ยัง
อ่าลองกดเข้าไปฟังดู อ่าให้เราเลือกเพลงที่ชอบคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งเข้าไปที่กลุ่ม
เป็นเพลงอะไร ทำไมลำโพงเบาเบา
เสียงได้ยินไหม ได้ยินเสียงไหม
เหลืออีกสิบนาทีนะคะ
ได้ยินเสียงไหมครับ ไม่ได้ยินเลยเหรอ
เพลงเบามาก
อ่าเดี๋ยวเราต้องส่งเข้ากลุ่มเดี๋ยวลองเรามานี้ไม่ตรงรูปลำโพงดิ ที่รูปลำโพง
เห็นไหมเนี่ย ตรงว่า
ถ้าเราได้เพลงแล้วนะครับ
ให้เพื่อนสักหนึ่งคน
ให้เราไปที่
อันนี้ได้ไหมเนยอ่ะ
create นะครับ
เนยได้ไหม
ไอไปที่
เนยได้ไหมอ่ะได้นะ
อ่าสามสามขีดนะครับไปที่
เฮ้ยไม่ใช่กลุ่มดิเราต้องเอากลุ่มเราดิ
แชร์นะครับ
กลุ่มที่เราสแกนอ่ะเมื่อ อ่ะไม่เป็นไรครูส่งไปให้เนย
ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็มาที่ audio นะครับ
อ่ะแล้วอันนี้แอดนี่ได้ไหม
audio มันก็จะดาวน์โหลดมานะครับ
ได้ส่งเข้าไปให้กันเมื่อกี้ใครเข้ากลุ่มเมื่อกี้ที่ครูให้เข้าบ้าง
อ่ามันก็จะดาวน์โหลดพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับอ่าเมื่อกี้เนาะ
ฮะ ได้เข้าบ้าง
นะครับใครเข้ากลุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวครูก็จะอ่าครูจะส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับ
เออแล้วส่งให้เพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ส่งให้นี่แล้วก็กลุ่มแปดนะกลุ่มนี้กลุ่มแปดนะ
จากที่เรียนรู้ไปในฐานนะครับ suno ไปแล้วนะครับ
อ่ะส่งเพลงเข้ากลุ่มยัง
นักศึกษานะครับได้ความรู้อะไรบ้างจาก
ลองเข้ากลุ่มมั้ง
แอปนี้นะครับ ได้
โทรศัพท์พังอ่ะไม่เป็นไรหนูเข้ากลุ่มยังไอ้คนสวยเข้ากลุ่มยังลูก
ความรู้ในการใช้ข้อความในการสร้างดนตรีครับ กรอบดนตรีมีแนวดนตรีให้เลือก เพื่อให้สอดคล้องกับข้อความที่เราใส่เข้าไปครับ
อ่ะหนูใส่ข้อความอะไรลูกหัวข้อ หัวข้ออะไรคะ หัวข้ออะไรจำได้ไหม การใช้ดิจิทัลถูกต้องไหมคะเราก็ได้บทเพลงมาได้บทเพลงได้ข้อความมาแล้วก็มาใส่เพลงทีนี้เรามาลองฟังเพลงของเพื่อนๆนะอันนี้เป็นเพลงของเราใช่ไหมลูกที่ส่งมาใช่ไหมคะ อ่ะข้อความเรามาดูข้อความ อ่ะข้อความอ่ะถือว่าหนึ่งข้อความที่เราใส่มีอะไรบ้างอ่ะลองพูดสิ ข้อความ
บอกเลยหนึ่ง
อ่ะข้อความอะไรบ้างลูก
ข้อความที่หนึ่งคือข้อความ
เสียงดังนิดนึง
ข้อจำกัดด้านกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ ข้อความที่สองเทคโนโลยี หรือ ดำรงชีวิต ข้อความที่สามเทคโนโลยีกับเทคนิคการคิด ข้อความที่สี่ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้อความที่ห้าได้ใช้ในการศึกษา
อ่ะทีนี้เราฟังไม่ได้เนาะทีนี้เรามาดูเพลงของเพื่อนบ้าง
อยากจะวันนี้มาดูแต่ว่าหาความรู้ได้นำความรู้มาเรียนก่อน
เรามาดูต่อ อ่ะปรบมือ เก่งมาก โอเคโอเค อ่ะฟังเพลงของตัวเองยังมีใครยังไม่เข้ากลุ่มไหมคะ อ่ะ เนาะกดกดถ่ายเลย
ว่าให้ลง
ก็โปรแกรมนี้นะคะที่เราได้ทำกันเห็นไหมคะข้อความทุกข้อความที่เราคิดมาเป็นประโยคสั้นๆแค่เพียงหนึ่งประโยคและเราเอามาเรียงต่อกันเห็นไหมคะก็เป็นบทเพลงได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะที่อยากให้เอาไปใช้เราแค่พิมพ์ข้อความตามที่บอกไปเราแค่พิมพ์ข้อความลงไปนะคะมันก็แปล เป็นบทเพลงให้เราเลยเราสามารถเลือกได้ ว่าจะใช้เป็นบทเพลงอะไร
ใช่
ใช้ทำนองแบบไหนข้อความแบบอะไรบ้าง
อ่า ครับ
เอ ไอ ตัวนี้จะสามารถใส่ทำนองและใส่ข้อความให้เราได้เลย
อ่าเหมือนพวกเราเนาะเวลาเราถ่ายคลิปสักหนึ่งคลิปนะครับอ่าหรือเราจะอ่าลงโซเชียลประชาสัมพันธ์ต่างๆเราสามารถเนี่ยนำเพลงที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะครับจากข้อความที่เราพูดหรือเราแนะนำ สถานที่ต่างๆเนี่ยเอามาทำเป็นบทเพลงนะครับแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับไปใช้ได้เลยนะครับอ่า
อ่า ค่ะแล้วก็ในกลุ่มเนาะใครอยากฟังเพลงของเพื่อนๆก็เข้าไปในกลุ่มนะคะ
ครับ
ว่าของเราแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงโอเค
ง่ายๆนะครับแอปนี้ใช้ง่ายนะครับพิมพ์เข้าไปว่า Suno นะครับและก็ไปกดที่ตรง
S
Create ใส่บทความได้เลยนะครับ
S U
วัน หนึ่งนะครับ
N O A I
วันหนึ่งเนี่ยเขาจะให้เรานะครับแต่งได้วันละสองเพลงนะครับ
อืม
วันละสองเพลงนะครับต่อวันนะครับวันละสองเพลงต่อวันนะครับพอแต่งแล้วเราสามารถดาวน์โหลดเอามาใช้งานได้เลยนะครับ
โอเค
โอเค
อ่ากลุ่มนี้เดี๋ยวเซ็นให้อ่ะส่งงานลูกโอเคมาส่งงาน
อ่ะ กลุ่มไหนยังไม่ได้เซ็นนะครับกลุ่มไหนยังไม่ได้เซ็น
ไหนลูก
ครูยังไม่ได้เซ็นกลุ่มไหนเอ่ย
เสร็จแล้ว
บันทึกบันทึก ครูเซ็นให้ยัง
อย่าลืมบันทึกด้วยนะลูก
อ่ามามาครูเซ็นให้เร็ว